โอเคนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวิชาสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นบทที่2นะครับ บทของคูลอมบ์และความเข้มสนามไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายเป็นหัวข้อ 2.4 นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ สไลด์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นนะครับ หัวข้อ 2.4 นะครับ ต่อเนื่องจากการ อธิบายเรื่องของประจุกระจายตัวอย่างต่อเนื่องในคราวที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอินทิกรัล ตามปริมาตรในระบบพิกัดต่างๆสำหรับการหาสนามไฟฟ้าในเชิงปริมาตรนะครับ ซึ่งเราก็ต้องหาประจุเข้ามาได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปหาสนามไฟฟ้าต่อนะครับ สำหรับความเข้มสนามไฟฟ้านะครับ ที่เกิดจากประจุเชิงปริมาตรนะครับ ก็จะ คล้ายๆกับการที่เราหาความเข้มสนามไฟฟ้ากรณีประจุแบบจุดนะครับ ก็คือแต่ว่า เดิมที่มันเป็นจุดเนี่ยเราก็หา ประจุของมันแค่จุดเดียวนะครับ แต่พอมันเป็นปริมาตรเนี่ยเราก็ต้องหาประจุโดยรวมนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็นประจุเชิงปริมาตรนะครับ ซึ่งจะใช้ การที่เราจะหาได้เนี่ยเราก็ต้องทำการ รวมมันนะครับ หรือการอินทิกรัลมันนะครับ ซึ่ง โดยทั่วไปประจุเชิงปริมาตรเนี่ยก็จะ มีค่าอยู่ในรูปของโร v นะครับ หรือความหนาแน่นเชิงปริมาตร ซึ่งก็หาได้จาก จำนวนประจุทั้งหมดในก้อนประจุเชิงปริมาตรนั้นหารด้วยจำนวนปริมาตรทั้งหมดนะครับ ก็คือ dq by dt by dv นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรากำหนดให้ในปริมาตรเล็กๆ delta v นะครับ delta v หรือ volume นะครับ มีที่จุด p ใดๆ มีค่าประจุอยู่เท่ากับ delta q นะครับ ไอตัว rho v หรือความหนาแน่นเชิงปริมาตร ของประจุนั้นก็จะเท่ากับ delta q หารด้วย delta v นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะหาปริมาตรโดยรวมทั้งหมดทั้งก้อนนะครับ แล้วก็ ให้ประจุในจุดนั้นมีปริมาตร delta v เข้าสู่ศูนย์นะครับ จาก delta v ก็จะกลายเป็น dv เป็น differential นะครับ จากสมการตรงนี้นะครับ ถ้าเราย้าย dv ขึ้นมานะครับ อีกข้างหนึ่งของสมการ แล้วเราก็ทำการ integral มานะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น integral ชนกับ differential ก็จะเหลือ q นะครับ เพราะฉะนั้น อีกฝั่งหนึ่งของ q ก็คือถ้าสิ่งที่เราต้องการคือต้องการหาว่าปริมาตรของประจุเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ q ก็จะกลายเป็น integral rho v dv นะครับ คือการหาความหนาแน่นประจุเชิงปริมาตร นะครับ ก็คือการ integral เชิงปริมาตรนั่นเอง ซึ่ง จากที่เราเรียนมาเรื่องของระบบพิกัดนะครับ กรณีของปริมาตรก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราแบ่งตามระบบพิกัดเนี่ยมันก็จะมีอยู่3แบบนะครับ ก็คือเป็นตามระบบพิกัดฉาก ระบบพิกัดทรงกระบอก แล้วก็ระบบพิกัดทรงกลมนะครับ มาเริ่มกันที่ระบบพิกัดฉากนะครับ ซึ่งจากสมการเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัว dv นะครับ หรือตัว diff volume นะครับ เราก็สามารถถ้าเราใช้เทียบกับ ระบบพิกัดฉากเนี่ย เราก็สามารถแปลงให้อยู่ในรูปของ dx dy dz คือการ คูณของปริมาตรเล็กๆ ตามระบบพิกัดฉากได้นะครับพอมาเขียนเป็นสมการ เราก็จะแบ่งเป็นการอินทิกรัลนะครับ ครับการอินทิกรัล3ชั้นนะครับของ dx dy dz ตามลำดับนะครับโดยที่มี rho v อยู่ภายในนะครับอันนี้ก็คือในสูตรของกรณีที่เป็นระบบพิกัดฉาก ครับ ต่อมานะครับ กรณีที่เป็นระบบพิกัดทรงกระบอกก็เราก็เปลี่ยน dv ให้กลายเป็นระบบพิกัดทรงกระบอกนะครับก็ซึ่งจะเท่ากับ rho d d rho คูณ d phi คูณ dz นะครับแล้วก็เป็นอินทิกรัล3ชั้นนะครับแต่สมการทั่วไปตรงนี้เราก็แบ่งเป็นระดับขั้นนะครับก็คือ diff ทีละตัวที่ระดับชั้นก็ใส่วงเล็บเข้าไปนะครับเริ่มต้นที่ d rho ก่อนนะครับก็เป็นตั้งแต่0ถึง rho นะครับก็คือรัศมีของทรงกระบอก จากนั้นก็เป็น diff เทียบ phi นะครับก็เป็นมุม phi ที่กวาดไป นะครับกรณีนี้ที่ให้ลิมิตเป็น0ถึงพายก็คือกรณีเป็นรูปทรงกระบอกแบบเต็มรูปนะครับของปริมาตรของประจุนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายความสูงของปริมาตรของทรงกระบอกนะครับเป็น z1 ลบ z2 นะครับก็เป็น dz เป็นตามสมการนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นระบบพิกัดสุดท้ายเป็นระบบพิกัดทรงกลมนะครับก็จะเป็น dv ก็เท่ากับ r กำลัง2 sin theta dr d theta d phi นะครับซึ่งสามารถทำอินทิกรัล3ชั้นได้เป็นดังสมการสุดท้ายตรงนี้นะครับก็ อินทิกรัลเทียบกับ r ก่อนแล้วก็ d theta แล้วก็ d phi ตามลำดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาจริงๆแล้วคือเราต้องหาตัวปริมาณของประจุที่อยู่ใน ปริมาตรนั้นๆให้ได้ก่อนนะครับพอเราได้ประจุแล้วเราก็ไปแทนค่าในการหาเรื่องของสนามอีกครั้งหนึ่งในสมการ4 1ส่วน4 พาย epsilon 0นะครับคูณกับ q นะครับหารด้วย r กำลัง2อีกทีหนึ่ง ว่าปริมาตรตรงนี้ที่มีประจุจำนวนเท่านี้เนี่ยจะส่งผลให้เกิดสนามไฟฟ้ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็มุมมองก็คือมองเป็นประจุแบบจุดนั่นแหละแล้วก็หารไปเท่าไหร่นะครับ นี่ก็มาดูตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างในการหาปริมาตรนะครับไปหา เรียกอะไร หาประจุนะครับหาประจุรวมในปริมาตรนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการหา ประจุเชิงปริมาตรที่มีอยู่ในระบบพิกัด ฉากนะครับ โดยสมมติโจทย์ก็จะกำหนดให้เป็นมีความหนาแน่นเชิงปริมาตรเท่ากับ เป็นฟังก์ชันของ x y z นะครับก็เป็น 10 z กำลัง 2y นะครับหน่วยเป็นคูลอมบ์ต่อตารางเมตรได้ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เราก็หาว่าในพื้นที่ที่เราสนใจนะครับ ในกรณีนี้ตัวอย่างกำหนดให้เป็น x อยู่ที่-1ถึง2นะครับ y อยู่ที่0ถึง1แล้วก็ z อยู่ที่3ถึง5นะครับ วิธีการทำเราก็มาแทนค่าสูตรก่อนก็คือ จากโจทย์เราต้องหา q ให้ได้นะครับ q ก็เท่ากับ integral volume ของ rho v dv ในที่นี้ rho v ไอตัว dv ก็เท่ากับ dx dy dz นะครับเพราะฉะนั้นสูตรเลยเป็นตัวนี้ จากนั้นเราก็แทน rho v ด้วย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับคือ 10 z กำลัง 2y นะครับ จากนั้นก็ทำการอินทิกรัล3ชั้นนะครับก็ใส่ลิมิตของมัน จากโจทย์กำหนด x เท่ากับลบ1ถึง2นะครับ y เท่ากับ0ถึง1แล้วก็ z เท่ากับ0 3ถึง5นะครับ ตัว rho v ก็เท่ากับ 10z กำลัง 2y ทีนี้ จากที่ดูในรูปของฟังก์ชันนะครับจะเห็นว่าฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันที่เป็นอิสระต่อกันนะครับคือสามารถแยกวงเล็บได้เลยนะครับก็เราก็จัดกลุ่มนะครับจริงๆเราจะต้องหา x ก่อนนะครับแล้วก็หา y นะครับแต่ว่า พอเราเทียบ x ในนี้ไม่มี x อยู่เพราะฉะนั้นทุกตัวเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกไปได้พอเรา diff เทียบ y ตัวอื่นก็เป็นค่าคงที่เราก็ดึงออกไปได้เหมือนกันพอเรา diff เทียบ z ก็ทำนองเดียวกัน 10y ก็เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถยุบรวมเป็น สมการย่อยๆได้เลยครับเพราะฉะนั้นกรณีแรกเราก็เริ่มอินทิกรัล diff เทียบ x ก่อน ไม่มี x อยู่เลยเพราะฉะนั้น x ก็คือ1นั่นเองนะครับก็เอาลบ2กับ1มาใส่นะครับก็เป็น dx อันที่2ก็ diff เทียบ y พอ diff เทียบ y ก็มี y ตัวเดียวก็ y มาใส่นะครับก็เป็นอินทิกรัล0ถึง1ของ y dy นะครับตัวสุดท้ายก็เป็นอินทิกรัล z กำลัง2นะครับส่วน10เป็นค่าที่เราดึงออกไปด้านนอกวงเล็บได้นะครับไม่ต้องทำการอินทิกรัลอะไรจากนั้นก็อินทิกรัลนะครับ แต่ละตัวไล่ไปจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ z กำลัง2ก็ได้อินทิกรัลได้เป็น z กำลัง3ส่วน3นะครับก็ใส่ลิมิต3ถึง5อินทิกรัล y ก็ได้ y กำลัง2ส่วน2ตั้งแต่0ถึง1ครับส่วน1ก็เป็น x นะครับอินทิกรัล1ก็ได้ x ตั้งแต่ลบ1ถึง2นะครับจากนั้นก็แทนค่านะครับ z เป็น5กับ3นะครับส่วน y ก็เป็น1กับ0นะครับแล้วก็ x เป็น2กับลบ1นะครับตรงนี้เราระวังให้ดีนะครับมีลบๆนะครับแล้วก็แทนค่าลงมา2ลบลบ1เป็น3นะครับตรงนี้0กำลัง2เป็น0แล้วข้างหลังเป็น0ก็เหลือ1กำลัง2ก็เป็น1ส่วน2นะครับตรงนี้ก็เป็น3กำลัง3ก็ตัด3ไปตัวหนึ่งก็เป็น3ยกกำลัง2ก็เป็น9นะครับตรงนี้ก็เป็น5กำลัง3ส่วน3ก็กดเครื่องเลขออกมาได้ 41.6 กว่าๆนะครับ จากนั้นก็ทำการลบกัน41ลบ9ก็เหลือ32นะครับ32กว่าๆตรงนี้ก็เป็นเหลือ 0.5 นะครับ1ส่วน2ตรงนี้3ดึงลงมาครับก็คูณยาวนะครับ ก็จะได้ประมาณ490หน่อยๆนะครับก็ จากตัวเลขกลมๆใช้ทศนิยม3ตำแหน่งก็จะอยู่ที่ประมาณ490นะครับเพราะฉะนั้นประจุของกรณีนี้ตัวอย่างนี้ก็จะได้ประมาณ490คูลอมบ์ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการหา ประจุเชิงปริมาตรนะครับกรณีที่เป็นระบบพิกัดฉากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับสำหรับคลิปถัดไปโอกาสถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของบทที่3นะครับเป็นกฎของเกาส์ต่อไปนะครับก็ ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับนักศึกษาที่สนใจสามารถเข้าไปดูคลิปอื่นๆได้นะครับ จากที่ได้ทำลิงก์เอาไว้ให้นะครับขอบคุณมากครับ